ว่าขึ้นนะโม ใส่มโน นอบน้อมขอมธรรมกุเวนจาตุโลกบาล อยู่คนทอนอีสานเทพวิมานจาตุม มหาราชิกายมราชาโน ดอกไม้หอมเอขายพรพำสักการะทำน้ำทางอุเบกขา ยืนมาลายอถวยด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกล้าแกล่ง